ใช่ถูกต้องค่ะหลาย
จริงฮะ
อยากให้พี่เล่าถึงความเป็นไปเป็นมานิดนึงกับการ collab ในครั้งนี้
คน ได้หลายคนคงคงเห็นว่า character เหล่านี้คือ character ของ Toy Story เรารู้จักกันทุกคน
ครับผม
ซึ่งใน Toy Story เนี่ยก็จะมี
ครับผม
character หลักๆเป็น main Woody เจสซี่นะคะแล้วก็ตะกี้ตะกี้เออน้องๆที่บอกว่าเติ้ลเหมือนเหมือนเหมือน
ครับเจสซี่ครับผม
character ไหนนะคะเหมือนลอโซ่
ลอโซ่ครับผม
รส
นะคะเหมือนไหมคะเหมือนลอโซ่ไหมคะ
รส เหมือนไหม
เหมือนหรอ
เหมือนนะ ถ้าเอาเทียบรูปมาขึ้นอ่ะพี่เติ้ลลองทำท่า
อ่ะ
เร็วๆเฮ้ย
เหมือนไหม เหมือนไหม
นู่นลอโซ่อยู่นู่นค่ะลอ
เหมือนนะ
นี่
โซ่
น่ะเอาพี่เติ้ลลองลองอ่ะ
เราก็อยู่นู่น อ่ะ
ได้ไหม
เติ้ล
เหมือนนะ
จ้ะ
เติ้ลเติ้ลเติ้ลถ้าถ้าเฟิร์สวันบอกว่าเติ้ลเหมือนลอโซ่แล้วเฟิร์สวันเหมือนเหมือนเหมือน
น่ารักนะ
character ไหน
First One เหมือน เหมือน โอ้ยวันนี้ <laughs> เรายืนข้างกันเรายืนเรายืนเรายืน
ยืนขนาดนี้แล้วยืนขนาดนี้แล้ว
เออ
ต้องเหมือนเหมือนเหมือนอะไรเหมือนอะไรเหมือน
เออ
character ไหน
เหมือนวูดดี้เหมือนวูดดี้วันนี้เขาเหมือนวูดดี้ใช
อ่าเหมื่อนวูดดี้เหมือนวูด
เหมือนวูดดี้
รู้นะว่าในใจไม่ใช่อ่ะ
ดี้ นะฮะ
รู้นะ
นะฮะเรียกได้ว่า
ก็เป็นคอลเลคชันพิเศษที่เราทำงานร่วมกันกับศิลปินที่ทำงาน
ครับผม
art toy นะหลายคนคงรู้จักชื่อคุณตู่ณัฐพงศ์นะคะซึ่งก็เอาความเป็นไทยจะเห็นว่ามีชกมวยเนาะมีชามตาไก่มีช้างนะคะมีปลาตะเพียนอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ ครับผม
ฮะ
ก็เอามาผสมผสานกับความเป็น Toy Story เป็นครั้งแรกในโลก
ครับ อ่า
นะคะที่ศิลปินไทยมาทำ
ว้าว
collab กันกับ character ของ Toy Story
เพราะฉะนั้นครั้งแรกของโลกเลยทุกคนปรบมือนิดนึงได้ไหมฮะภูมิใจมากๆจริงภูมิใจมากๆจริงนั่นเองนะฮะอ่ะแน่นอนเดี๋ยวขออนุญาตกลับมาทั้งสองท่านนะครับครับเฟิร์สวันนั่นเองนะฮะได้ยินว่าทั้งสองหนุ่มคือชอบ
ครับผม
Toy Story มากๆนะฮะอยากรู้ว่าทั้งสองท่านชอบ
ครับ
character ไหนมากที่สุดอ่ะเริ่มจากเริ่มจากเติ้ลก่อน
นั่นเหรอฮะจริงๆต้นชอบเอ่อชอบบัตรละเอียดครับ
อ่า
ครับผม
เราเรียกนี่นะนี่อ่านี่
แล้วนี่บัตรละเอียดขี่ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊ก
ตุ๊กตุ๊กด้วย
โอ้โหโคตรเฟี้ยวอะครับผม
ตุ๊กตุ๊กด้วยนะฮะ เนี่ยเป็นบัตรละเอียด
เป็นครั้งแรกที่พี่ได้ยิน โคตรเฟี้ยว
ใช่ฮะเดี๋ยวก็ฝากแฮชแท็กด้วยนะบัตรละเอียดโคตรเฟี้ยวนะฮะฝากแชร์แฮชแท็กด้วยด้านหลังนะยังไงฝากแชร์ด้วยนะด้านนู้นเนาะโอเคนะฮะอ่ะอ่ะเฟิร์สวันเฟิร์สวันชอบ character ไหน
โอ้โหผมแต่งเป็นวูดดี้ขนาดนี้ก็ต้องวูดดี้ครับผมวูดดี้เลยครับผม
ครับ อ่าวูดี้เลยใช่ไหมวูดี้แล้วเนาะนี่ฮะอ่ะอ่ะอ่ะสมมติสมมติอันนี้คือเราเราเราบอก
ใช่ครับผม
character ที่เราชอบแล้วนะฮะนะขออนุญาตเรียนเชิญศิลปินสองท่านเก็บขึ้นนิดนึงนะฮะโอเคได้เลยฮะถ้าสมมติเราเลือกหนึ่ง
อ๋อได้ครับ
character ที่คุณคิดว่าเหมือนเหมือนกับอีกท่านหนึ่งเนี่ยคุณจะเลือก
ฮะ
character อะไรแล้วมีกติกาด้วยนะถ้าเลือกเสร็จแล้วปุ๊บอะอีกท่านหนึ่งจะต้องเลียนแบบท่า
ฮะ
character นั้นๆด้วยอ่
ว้าว
อ้าวเมื่อกี้ผมให้พี่เติ้ลทำลอโซ่ไปแล้วอะ
า อ่ะเลือกอีกได้
ไม่มี
ตัวอื่นเหรอฮะ
ได้เลยได้เลย
มีที่เห็นตรงนี้ไหม
ห้ามเลือกช้างนะคะ
อ่า
อ๋อโอ้ยเหมือนพี่รู้ใจผมเลยอะครับผม
เนี่ยอ่ะไหนดีไหนดี
ไก่ตัวไหนดี
อ่ะ
ไอตัวอยากให้พี่เติ้ลตัวที่เป็นทหาร
อ๋อจ่าทหารจ่าทหาร
ที่เป็นทหาร
ไม่
จ่า
จ่าทหาร
แล้ว
ทหารจ่าทหาร
สีเขียวสีเขียว
สีเขียว
แล้วเขาทำให้ยังไงครับจ่า
อ่ะนี่อ่ะ
โอ้โห
โอ้โหได้ไหมได้ไหม
ได้ได้ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากไม่ยากไม่ยากอ่าเหมือนไหมเหมือนไหม
เหมือนผู้กอง
เหมือนไหมฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเห็นไหมฝั่งนู้นเห็นไหมเติ้ลเติ้ลเติ้ลโชว์ฝั่งนู้นหน่อยอ่า
แต่เหมือน ได้เดี๋ยวพี่ๆจะเอาไปตัดพี่เติ้ลใส่สีแบบว่าเอาไปกดสีเขียวใส่ให้ใส่สี
อ๋อสีเขียวเหรอโอเคโอ
อ่า
เขียวให้
เคถือไม้ให้หน่อย
นะครับผม
ถือไม้จ้ะ
เอาให้เหมือนนะพี่เติ้ลเดี๋ยวพี่ๆจะไประบายสีให้เองครับ
อ่า อ่าโอเคมีอ่า
อ่ะแล้วหมุนด้วยนะพี่เติ้ลหมุน
หมุนหมุนอ่ะนี่นี่ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนเออนะฮะ
อุ้ยหมุนมีกระตุกด้วยนิดนึง
โอเคนี่นี่ดอลลี่ดอลลี่นะฝั่งนี้ด้วยนี
ว้าว
่ นู่นข้างบนด้วยข้างบนด้วยข้างบนด้วยเออโอเค
ข้างบนได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินข้างบนอ่านปากเอาใช่อ่านปากเอานะฮะโอเค
ฮะ
ครับผม
อ่ะนะฮะ
อ๋อตาต้นเลือก
เอาเติ้ลเลือกแล้วเติ้ลเลือกแล้ว
ขอขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
ขอดูโพยได้เลย
ขอดูโพย
อ่ะ
โทษทีฮะอุ้ยอยากเป็นตัวไหนจ๊ะเลือกได้เลือกได้เลือกได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ๆเขาไปทำ ซี จี ให้เดี๋ยวเขาเก่งอยู่ละ
เหรอโอเค
อุ้ย
อุ้ย
เออไม่ต้องไม่ต้องท่องโค้งสามสิบตัวก็ได้นะ
อุ้ย
ฮะ
อ่ะ
เจซี่เจซี่
เจสซี่ครับผม
อ่ะเจสอ๋อเจสสิก้าเขาเป็นเขาเป็น
นะผมผมชื่อเจสสิก้าพอดีครับผมชื่อคล้ายกันด้วยครับ
อ่า อ่า
อ่ะเป็นเจสซี่เป็นเจสซี่
เจสซี่
ท่านยังไงนะฮะโอ้
เอาเป็นโพสเป็นโพส
นี่ โพสโพส
ชีมีหมวกซะด้วยโอ้
อ่าอ่ะหมวกด้วย
อันนี้ง่ายมาก
ไหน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 
ก็บอกเลยว่าเจสซี่ก็สู้ผมไม่ได้ผมบอก
อ่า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 
อุ้ย โอ้โหเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเก็บไม้ให้ก็ได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เก็บไม้ให้เจสซี่โอเคอ่ะ
โอเคฮะ เออ
มือดึงอยู่ไง
ทิ้งทิ้งทิ้งมือทิ้งมือเออ
อ่าอ่าอ่าอ่ะด้านซ้าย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 เจสซี่ด้านซ้ายอ่าเจสซี่ขวาหน่อยเจสซี่ขวาหน่อย
เจสซี่ขวาหน่อย
อ่า
เออเจสซี่ขวาหน่อย
ขวาหน่อยขวาหน่อยเจสซี่เดินขึ้นหน้ามาหน่อยอ่า
เออเจสซี่ทางขวาหน่อยเจสซี่ทางขวาก็ได้
อ่าพี่เอพี่เอเจสซี่เหงาเจสซี่เหงาใช่ไหมจัดทหาร pose เป็นคู่หน่อยจัดทหาร together พี่พี่เราอยู่ตรงนี้ดีกว่านะฮะโอเคเออสักนิดหนึ่งนี่จัดทหารกับเจสซี่นะทุกคนนะฮะนี่ซ้ายขวานี่ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือทุกคนยังไงก็อย่าลืม zoom in zoom out แล้วก็ฝากติดแฮชแท็กด้วยนะฮะกับแฮชแท็กนะฮะ Toy Story X เติ้ล First One นั่นเองนะฮะโอเคปรบมือ
ครับผม โอเคครับ
เย้อ่ะ ขออนุญาตเอ่ยชื่อขอขอโทษผู้บริหารด้วยนะฮะโอเคนะฮะจริงๆแล้วผมว่าเราวันนี้ครับเราได้มาเราคงได้เห็น character ที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง character ที่น่ารักมากๆแล้วก็ภูมิใจมากๆสำหรับคนไทยนั่นเองครับทั้งสองท่านรู้รู้สึกยังไงบ้างนะฮะที่ทาง
ครับ
Toy Story นะครับได้ collab กับศิลปินชาวไทยรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยจริงๆรู้สึกดีใจมากเพราะจริงๆ Toy Story เป็นแบบการ์ตูนแบบระดับโลกเลยแล้วครั้งนี้ได้มามีโอกาสแบบ collab กับศิลปินไทยคือมันเป็นอะไรที่เอาจริงๆเราก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะว่าจะเห็นบัซไลท์เยียร์ขี่ตุ๊กๆอะไรเงี้ยหรือว่าเห็นแบบวูดดี้เจสซี่ขี่ช้างเพราะปกติก็จะเป็นจะเป็นจะเป็นม้าใช่ไหมฮะใช่ใช่เราวันนี้ได้มาขี่ช้างมีความเป็นไทยมีแบบลวดลายที่เป็นแบบลายกระหนกไทยคือมันมันสวยมากครับจริงๆครับผม
ครับ ครับผม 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 ครับผมนะครับ First one นะฮะ
ครับผมก็เป็นภาพที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นเหมือนกันครับผมว่าไม่คิดว่าแบบตัวละครใน
ครับ
Toy Story จะออกมาแบบขี่ช้างขี่ตุ๊กๆหรือแบบเอเลี่ยนยังเข้าไปอยู่ในถ้วยไก่ได้เลย
อ่
ครับ
มี
า
ผม
เรามีนะเอเลี่ยน
มีใช่ครับผม
โอมีฮะโอเคฮะ
ฮะ
ระวังสีเอเลี่ยนตกใส่เพื่อนข้างๆนะฮะโอเค
อันนี้พี่ได้ค่าตัวไหมอะครับผม
เดินกันถูกไหมโอเคเน้นเข้าร่วมนะเน้นเข้าร่วมนะฮะโอเคที่ที่บอกไปนี่จริงๆแล้วในด้านในงานนะครับเรามีอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับนั่นคือในการตักนะครับตัว
อ่า
character ต่างๆนะครับลงไปในขวดจรวดนั่นเองครับไหนแชร์นิดนึงว่าเมื่อสักครู่คุณสองคนไปตักมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
แชร์นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างสนุกอย่างไรนะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปเข้าร่วมนะฮะ
อ๋อก็จริงๆคือมันมันมันเป็นแบบมันน่ารักมากเลยทุกคนแบบแต่จริงๆเรามีทริคถ้าจะเป็นสำหรับผมเองอะผมจะแบบเลือกอันที่แบบตัวใหญ่ๆอะใส่ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาตัวที่มันแบบบางๆเล็กๆอะอ่าแทรกเราก็แบบใส่ไปได้เราจะได้แบบจำนวนที่เยอะคือใช่ผมมันไม่โกงผมได้ยี่สิบห้าตัวในหนึ่งนาที
อ่า ครับผม ชอบคำว่าอะไรผมไม่โกงนะฮะ
ผมก็ไม่ได้โกงอ่ะก็ไม่ได้ทำผิดกฎป่ะ
เฟิร์สไม่ได้โกง เออเฟิร์สมีเทคนิคไหม
พี่เขาก็ให้อ่ะ
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สมีเทคนิคไหม
ครับ จริงๆ เทคนิคของผมคือ ทุกตัวตัวละหนึ่งครับผม
อ๋อมันจะได้ครบอย่างละ
อย่างละหนึ่ง
ครับผม
หนึ่ง ถึงแม้จะเกินก็ตาม
ถึงแม้จะเกินก็ตาม
ไม่เป็นไรเรายัดเข้าไปได้นะฮะ
ไม่แต่ว่าแบบว่าใครแบบยังสมมติแบบเล่นรอบแรกแล้วยังไม่ได้รอบสองไง
เออ
ใช่
อ่า
ไม่ได้
ได้ยังไม่เยอะ
นะแบบยังได้ไม่ครบ
อ่า
เพราะว่าแบบเขามีเวลาให้แค่หนึ่งนาทีไง
แปดนาทีแปด
อ๋อแปดแปดแปดฮะแปดนาที
ใช่ครับผม อ๋อแปดนาทีเลยเหรอครับ
เขาเขาแบบ
ใช่ เวลาแห่งความสุขเขาจะผ่านไว
เราต่อให้เขาไงหนึ่งนาที
อ๋อละคือเราได้แค่หนึ่งนาที
เราต่อให้เขา
โอ้โห งั้นก็รอบเดียวก็เกินพอแล้วแหละฮะ ก็
อยากอยากได้ครบไหมคะ
อ่าอ่า
ครับผม
อยากได้ครบ
พี่เอถามว่าอยากได้ครบไหมอยากได้
ยากนะ
มีทั้งหมด
ครบไหม
สามสิบ ตัวถ้า
ฮะ
ยี่สิบแปด แปลว่ายังไม่ผ่านต้องไปตักใหม่
โอ้แต่ผมได้สามสิบเก้า
อ๋อ โอ้โห
ครับเมื่อกี้
อันนี้เกินก็ต้องไปตักใหม่เหมือนกัน
โอ้
อ่า
นะคะ
ได้เลยครับผม
เพราะแต่ว่าถ้าจะได้สิทธิ์นี้เนี่ยพี่ได้ยินมาว่ามีใครก็ไม่รู้เนาะร้องเพลง Toy Story เพราะเพราะ
อุ้ย
อุ้ย
ว้าว
เนาะ
เพลง
อยากอยาก
เนาะ
Toy Story เหรอฮะ
ฟังไหมคะชาวติดฝนอยากฟังไหมคะ
อยากมาอ่ะ
สักหน่อย
สักหน่อย
โอเค
เราเป็นเพลงดิสนีย์ใช่ไหมครับ
ได้ฮะ
เพลงดิสนีย์นี่เฟิร์สร้องเพลงดิสนีย์ได้
อ่าโอเค
คือเพลงของ Toy Story นี่ผมอาจจะจำเนื้อไม่ค่อยได้เท่าไหร่
เออ
ครับผม
ครับผมแต่ถ้าเพลงที่จำเนื้อได้เนี่ย เอาเป็นเพลง เพลงอะไรดีฮะเป็นอันนี้ได้ไหม Let it go ได้ไหมฮะ Let it go
เอ่อได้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 
ต้องต้องทำท่าด้วยนะถ้าลองเล่น
ต้องทำท่าด้วย
อ่า
โอ้ว้าว
อ่ะ
โอ้
นะฮะ โอเคไหม
นี่นะเฮ้ยคือเตรียมทำได้เหรอ เลิศมาก
โอเคมา
พี่เติ้ลลองได้นี่
เดี๋ยวช่วยกัน
ได้ครับผมคีย์ไหนดี
together together นะฮะ
T A
A คืออะไร
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันพูดไป ก่อน
A and หมด
โอเค
เราได้เราได้ปะ
โอเคโอเคฮะ
ครับผม หนึ่งสองสาม Let it go Let it go Can't hold it back anymore Let it go Let it go Turn away and slam the door
เออ เออ
Da da da
เออ
da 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 da
เออ
Let's run right on Da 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 me anyway นี่
ว้าว
ปรบมือเย
เห็นไหมจบได้นะเออ
เออ
จบได้นะโอ้ยขอบคุณครับผม
้ ได้ได้ได้
ภาพรวมไงเราเน้นภาพรวมครับผม
ภาพรวมภาพรวมภาพรวมนะฮะ
แบบเพื่อติดลิขสิทธิ์
อ่า
ได้ครับผม
โอเค
โอ้โห
อ่ะปรบมือ
เก่งมาก
เย
ขอบคุณครับผ้ม
ครับผมนะฮะ
อ่ะ Toy Story มารอบหน้าเดี๋ยว
อ่าได้ครับผม
ได้เลยนะฮะอย่างที่บอกไปครับวันนี้ครับเรามีความสนุกเยอะมากมายครับสำหรับงานในครั้งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านในเนาะนะฮะที่ทุกคนสามารถไปหา
ฮะ ครับ
character ที่ตัวเองชื่นชอบนะครับหรือว่าเรามีสินค้าที่เป็น limited edition นะฮะอยากให้ทั้งสองท่านนะครับหนึ่งเอนะครับเชิญชวนทุกคนนะครับมาร่วมงานในวันนี้นิดนึงครับเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากผู้บริหารเราก่อนเลยก็ได้ครับครับผม
ได้ค่ะก็เมื่อสักครู่ที่ได้แจ้งไปแล้วเนาะก็มีความสนุกสนานนะคะความน่ารักของ character รวมถึงเรื่องของตัวสินค้านะคะหลากหลายที่หลายคนอยากจะให้ช็อปติดไม้ติดมือกลับบ้านไปนะคะแล้วก็เวลาซื้อสินค้ากลับบ้านไปก็ให้นึกถึงเติ้ลและ First One ด้วยนะคะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ
ปรบมือเย้นะฮะต้นฮะ
ครับผมก็ขอฝากด้วยครับ Once Upon a Toy Journey ครับผมแบบว่าสินค้าน่ารักมากๆทุกคนสามารถแบบไปตากไปซื้อในแบบสินค้าที่มีความเป็นไทยด้วย แล้วก็มีความแบบมันคือ Toy Story อะทุกคนแบบการ์ตูนในวัยเด็กของทุกคนก็เอ่อทุกคนจะแบบชอบแน่นอนเพราะว่าแบบ character แต่ละตัวคือน่ารักมากครับผม
อ่าโอเคฮะ
ครับผมก็ขอฝากด้วยครับผมก็ Once Upon a Toy มีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้าพฤศจิกายน
เก้าพฤศจิกา
ครับผมผมเชื่อว่าแบบทุกคนในที่นี้แบบน่าจะเคยดูแหละฮะ Toy Story ก็สามารถแบบไปเลือกซื้อแบบตัวละครที่ตัวเองชอบได้เลยครับผม
จริงฮะ ใช่
ครับผม
ครับผมปรบมือเย้
เย้
แน่นอนครับวันนี้ครับเรามีความพิเศษอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับที่รอทุกคน